พี่อ่ะจะพาเต้ยอ่ะมาแบบเปิดหูเปิดตาเดี๋ยวพี่จะให้แจ่มๆ
เอ็กเอ็กไปกินซอยจูบ้านเราปะ
นี่แหละกรุงเทพลูก โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีสุดพี่น้องชาวไทยทุกคนเลยนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับวันนี้ผมก็มาอยู่กับน้องเต้ยคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือพวกเราสองคนเหงาครับคือช่วงเนี้ยครับทุกคนมีหลายๆคนถามกันเยอะแบบเฮ้ยพี่เป็ดทำไมพี่แบบไม่ค่อยถ่ายกับทีมงานไม่ค่อยถ่ายกับน้องบีมน้องเต้ยคนนู้นคนนี้คนนั้นเลยอะไรเงี้ยคือตอนเนี้ยบริษัทเราครับ
เออ
work from home ยกเว้นแค่เต้ยกับไอ้นิ่มเพราะเต้ยกับไอ้นิ่มเนี่ยมันอาศัยอยู่ที่ออฟฟิศมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยถ่ายได้แค่กับไอ้นิ่มกับไอ้เต้ยแล้วเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ครับทุกคนน้องเต้ยเนี่ยเขาอยู่แบบเปล่าเปลี่ยวคนเดียวเหงาๆมาตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วครับ คือที่เนี่ยอยู่กันสองคนใช่ไหมมีเต้ยกับนิ่มแต่นิ่มมันชอบแบบอยู่แต่ในห้องครับมันเล่นแต่เกมอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบน้องเต้ยเนี่ยไม่มีเพื่อนต้องแบบกินข้าวคนเดียวเงาเงาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นครับทุกคนวันนี้ครับผมก็เลยมีแบบกิจกรรมเล็กๆน้อยๆพี่อ่ะจะพาเต้ยอ่ะมาแบบเปิดหูเปิดตาพี่อยากให้เต้ยรู้ว่าโลกในกรุงเทพเนี่ยมันเป็นยังไง
ใช่แล้ว เออ มันเป็นยังไงล่ะ
คืออันเนี้ยบางคนยังไม่รู้เต้ยอยู่โคราชถูกไหม
ได้เป็นเด็กโคราช
อาเต้ยเป็นเด็กโคราชครับยังไม่เคยแบบ เอาง่ายๆน้องเขายังใจไม่แตกทุกคนแล้วแบบพอเข้ามาอะไรเงี้ยผมกำลังจะพาใจแตกโควิดนั้นมาก่อนผมก็เลยไม่สามารถพาน้องเขาให้เปิดหูเปิดตาโลกในกรุงเทพได้วันนี้เดี๋ยวพี่จะให้แจ่มๆพี่รู้ว่าเต้ยชอบอะไรพี่รู้หมดขาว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 ตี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  เดี๋ยววันนี้แม่จัดให้พอดีว่ามันมีแอปหนึ่งเต้ยที่พี่อะเล่นบ่อยมาก
มันคือแอปอะไรฮะ
ชื่อแอป วี บี พี่อะเล่นแอปนี้แบบตอนพี่เหงาเหงาประจำพี่บอกเลยว่าในแอปเนี่ยมีแต่งานดีพี่รับรองถ้าเต้ยเล่นอะเต้ยเขินแน่นอนคือเต้ยนั่งแบบนั่งบงนั่งบิดเออจริง
ใช่เหรอแต่เป็นคนไม่เขินอะไรง่ายๆนะพี่เป็ด
เต้ยไม่เชื่อหรอ
ไม่เชื่อ
พี่มี challenge ให้ทำพี่เพิ่งกดเงินมาหนึ่งหมื่นบาท
โอ้ยพี่เป็ด
หนึ่งหมื่นบาทพนันไม่ดีเล่นเปล่า
เอาแหละ
ก็คือวันนี้เดี๋ยวพี่อ่ะจะพาเต้ยคุยกับผู้ชายประมาณสักสามคน
อ่ะ
ถ้าเต้ยแบบไม่เขินเลยแบบทนได้อะไรเงี้ยเวลาดูเขาแล้วแบบไม่เกิดอาการอะไรเนี่ย
อ่า
พี่ให้หมื่นหนึ่ง
ไม่เขิน
ชัวร์หรอ
ได้ชัวร์
เต้ยไม่ต้องให้เลยพี่เลยถือว่าพี่ให้แต่ฝ่ายเดียวเต้ยไม่ต้องเสียอะไรจีบนะอย่าไปเป็นหนุ่มนะถ้าได้
แต่ไม่เปย์แต่ไม่เสียเงินเพราะผู้รายชุย
รายชุย คือชายรวมกับผู้แปลว่าผู้ชาย
กูเห็นมาหลายคนแล้วมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านี่คือแอป วี บี แอปที่พี่เนี่ยจะพาเต้ยมาใจแตกมีสเปคก็มีสเปคปะ
นะ แบบเลซี่ล็อกซี่อ่ะ
อีดอก อ๋อชอบแบบท็อปผู้ชายสัก
ผู้ชายแบบดูแบบเจ้าชู้เจ้าชู้หน่อย
bad bad หน่อย ชอบคนพิการปะ
ต้องลีนลีน
ลิลลี่ก็มาเลือกเยอะด้วย นี่วันนี้พี่เนี่ยทุ่มเทให้กับน้องเต้ยพี่เติมมาหกหมื่น coin
หกหมื่นคอย
หนึ่งหมื่น coin เนี่ยประมาณ สามพัน บาทพี่เติมไปเกือบ สองหมื่น ให้น้อง
พี่เป็ด
พี่ลงทุน
โอ้ยบุญหัวเต้ละ
เดี๋ยวเรามาดูในแอปกันคือตอนเนี้ยมันมี feature ใหม่เข้ามาเว้ยเป็นระบบใหม่เป็นแบบเราสามารถ call คุยกับ วี เจ ได้
พอได้เลยเหรอ
ใช่แบบพูดคุยกันได้เลยแบบคุยแบบ real time อะไรเงี้ย
โอ้ยดีอ่ะ
แต่พี่มีเทคนิคเว้ยคือจริงๆอ่ะพี่จะบอกให้ว่าถ้าเกิดอยู่ดีเราเข้าไปแล้วแบบขอคอเนี่ยไม่ได้เต้ยต้องเล่นตัวเต้ยอย่าไปแบบไปตามเขาแบบตอบต่อยไม่ได้อย่าเหมือนไอ้นิ่มกูกูไม่มีแบบแรงตัดว่ะเหี้ยแม่งทิ้งกูไปกูเสียใจแท้ไม่เอาเอ้ยเงียบๆดิถ่ายคลิปอยู่ เออเต้ยต้องแบบนิ่งๆเต้ยต้องเป็นแบบฝ่ายให้แบบเขาเข้ามาหาเรามานี่เดี๋ยวพี่เลือกให้ว่าคนไหนอืมเห็นไหมงานดีเต็มเลยเห็นไหมอืม
ก็คือใช่เหรอเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยพี่เป็ดหาให้ตื่นหาให้ตัวเองเนี่ย
เดี๋ยวพี่ขอดูนิดนึงหมื่นแปดพี่พี่ก็ขอสักสามพันเออเอาเพิ่มไปหมื่นห้าก็พอ
โอเคแม่โอเค
อืมน่ารักว่ะ
ดีเฮ้ยเฮ้ยเขาเต้นอ่อยแก
มีหกหมื่นเหรอไม่วันหลังได้ไหมเต้ย เปย์หน่อยละกันเอาไปห้าพันอีหนู
แรงมาก
เอาไปห้าพัน เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ อ่ะยาวไป
เฮ้ยเอาเอาเงินไปกินข้าวกันเดี๋ยวพี่ก่อนเดี๋ยวพี่ดูนี่กัน
โอเคปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเสียงอะไรอ่ะ
จะไม่รู้
เขาลองเออทำมันมีบาทอ่ะเมื่อกี้ได้ยินป่ะ
จะได้ยินอยู่เออเออ
เฮ้ย
เอออะไรอ่ะ
การแสดงนะครับการแสดงนะครับอ่ะเรามาเข้าของน้องเต้ยกันเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่เลือกสเปคเต้ยให้ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอได้ไหม
พี่เจนขอบคุณครับเฮ้ยพี่เป็ดมา
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เป็ด
เนี่ยเห็นไหมมันมีคอก็ได้พอดีพี่พาน้องพี่มาเปิดหูเปิดตา
อ๋อ
เปิดหูเปิดตาแล้วอย่าลืมมาเปิดใจนะเฮ้ย
จัดให้น้องพี่แจมๆหน่อย
อยากได้อะไรหรืออยากได้ตูนอ่ะเฮ้ย
วิธีซื้อความสุขนะเต้ยง่ายๆมากกดของขวัญต้องมีกี่เพชรกะลัดถึงจะได้มัดใจเธอเอาไปสามพันก่อนเปไปปุ๊บส่งไปส่งไปเดี๋ยวดู
ปึ๊บ อย่างนี้เขาจะคอเราใช่ไหมถ้าเกิด
เนี่ยเขาเขาเขานี่แหละเขารักเราแหละ
โอเค
มีเงินเขาก็รักเต้ยโลกสมัยเนี้ย
เพชรกี่กะรัตถึงจะมัดใจเธอได้ไม่ต้องมีเพชรก็มัดได้นะแค่มีหนังยางรัดแกงก็มัดใจได้แล้วแหละ
พอไงวะไอพี่ลองลองขอเขาคอเสียว
เขาเสียวอะไรไม่ได้
คอหน่อย
อุ้ยพี่เป็ดขอแล้วพี่เป็ดขอแล้ว
น้องตูนครับพอดีพอดีว่าพี่มีเรื่องรบกวนน้องตูนหน่อยได้ป่ะน้องพี่ชื่อเต้ยเพิ่งแบบเพิ่งเข้ามากรุงเทพพาน้องพี่แบบเปิดหูเปิดตาหน่อยได้หรือเปล่า
ได้
น้องพี่โสด
สมนามากแล้ว
แซ่บจังวะมึงอะ
เดี๋ยวตูนสอนท่าเต้นท่าหนึ่ง
อ่ะอ่ะไหนไหนไหน
ท่านี้ท่านี้
เอ้ยเอ้ย
ใครไหวก่อน
มีมีท่าแบบใจเกเรป่ะ
โอ้ย
เต้ยเป็นไร
ไม่ไหว
อีดอกอย่าแลดเยอะเต้ยเก็บอาการหน่อย
ตูนเป็นคนชอบไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ
ตูนก็อยู่แบบแถวดอนเมืองรังสิต
ใกล้กันมากเลยนะมันจะมีโอกาสไหมที่เราจะเจอกันบ้างอ่ะ
แป๊บแป๊บนึงพี่ขอเคลียร์น้องพี่ก่อนเต้ยอย่าแลดเยอะดิเต้ยเก็บอาการหน่อยดิ
เอาเหรอ เอาเหรอโอเคโอเคเต้เป็นคนเรียบร้อย
เก็บอาการหน่อยอย่าแลดดิ มึงแลดเกินอีดอก
พอดีเพชรเหลือตูนเพชรเหลือมากเลยอ่ะตูนอยากได้ไหม
อุ้ยถ้าพี่เพชรเหลือนี่ตูนก็รับได้นะครับโอ้
ทำอะไรแรกก่อนนะถึงได้เพชรอ่ะ
เต้ยมึงแรดจังวะอีดอกมึงแรดเกินอ่ะมึงเกินกูอีกอ่ะ
เอาเหรอ
กูเอาเพชรให้เป้หญิงกูยังไม่ทำเท่าเนี่ยจัดให้น้องพี่แบบแจมๆน่ะขอมุกเสี่ยวเกี้ยวใจเธอหน่อยครับ
ตูนเป็นมุกกรอนตูนเป็นมุกกรอน
ก่อนประตูใช่ไหม
ใช่ครับกรประตูเอาแจ๊บอะไรนี่คนละกร
เอออะไรพวกพวกมึงอะไรกัน
เสาศิลาแปดศอกยังตอกหลัก ไปมาผักสักเล่าเขายังไหว
เออ ยังไง
แม้คนเราสนิทกันทุกวันไป
เออ
มีหรือจะไม่หลงรักเข้าสักวัน
ไว้แต่แล้ว
君の虜になってしまえばきっと。
ไอ้ตุนแค่นี้แหละไอ้สัตว์แค่นี้แหละ bye bye
พี่ไม่ให้เพชรเขาเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่สุนทรภู่ จะมาแบบสอนสุนทรภู่อะไร
แต่เขาก็น่ารักอยู่นะ
เต้ยไม่ได้เต้ยจะชอบทุกคนไม่ได้ลูก
โอ้คนแรก
ลูกลูกจะแบบให้เขาทำอะไรก็ไม่เต้ยลูกต้องมีชั้นเชิงหน่อย
โอเค
แต่เราส่งของขวัญแบบนี้หน่อยไหมเต้ยอยากส่งเท่าไหร่
ห้าพันไปเลยแต่เป็นคนไม่เขินอะไรง่ายๆนะพี่เป็ด
เต้ยไม่กะให้แบบคนอื่นเลยเอาไปเลย เต้ยฝากมา
จัดไปหนึ่ง step ให้พี่เต้ย
เอ้ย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 
ดูน่ารักอ่ะ
อ่ะโอเค
เออ
เราไปดูคนใหม่กันใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนมันมีอีกหลายคนคนต่อไปนี่ดีกว่าเต้ย
เดี๋ยวที่ขอทำใจก่อนแป๊บนึง
เอ้ยเต้ย นี่คนนี้ปะ
อุ้ย
เอ็กซ์ต้า
ทำไมมีชื่อต่อเต่าเหมือนกันเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
มีค่าเทอมหรือยัง
เฮ้ยสวัสดีครับพี่เป็ด
พอดีน้องพี่เหงาอ่ะปอบน้องพี่ดี
น้องพี่เหงาแล้วครับผมพร้อมปลอบได้เสมอนะ
เฮ้ยกัดปากเอ้ยเฮ้ยค้างทำไมอ่ะกัดปากกัดปาก
ดี
เฮ้ยเฮ้ยวิธีเหมือนเดิมเข้ามาถึงใช่ไหมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงสมัยนี้เราไม่ต้องมาแบบอุ้ยสวัสดีชื่ออะไร
เพราะว่าเรามีเงิน
ถูกต้อง เรามีเงินส่งไปก่อนส่งไปก่อนห้าพัน
เอ้ย
อ่ารอเห็นไหมยิ้มแล้วคอนหน่อยได้ป่ะ
อุ้ยเออ
ไม่เป็นไร ขอขอลองลองขอเข้าไปเอ็กต้าฮัลโหลสวัสดีครับ
เอ้ย
เฮ้ยสวัสดีวัยรุ่นพี่มีเรื่องรบกวนหน่อยได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
น้องพี่แบบเหงาเหงาช่วงนี้เหงาเหงาโสดๆนะครับแบบปลอบน้องพี่ได้ปะ
เราชื่อเต้ยนะ
เฮ้ย
เสียงสองอีดอก มีมีแบบมุกเสี่ยวเกี้ยวใจเธอไหม
ชื่อจริงพี่เต้ยชื่ออะไรเหรอครับ
อุ้ยอย่าถามชื่อ <laughs> วีแล้ว
วีรวีรพลวีรพลครับ เรียกพี่เต้ยพอเรียกพี่เต้ยพอ
ตอนนี้พี่คุยกับผมอยู่ผมอยากให้พี่เป็นตัวของตัวเองนะครับแต่ถ้าพี่ไม่โอเคอะให้พี่มาเป็นของผม
ไปเป็นแถวไหน
เอ้ย
อ๋อเหรอไม่ได้
เต้ยพี่บอกว่าคลิปลุกเออเราเข้ากรุงเทพมาเราอย่าโดนหลอก
โอเคต้าเรียนอยู่ไหมอ่ะ
พี่เต้ยสนใจมาอยู่ขอนแก่นไหมครับ
อุ้ย อันนี้ผู้สาวโคราชไหมชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ็กซ์ครับ
ชื่อเอ็กซ์เหรอ
เอ็กเอ็กไปกินซอยจูบ้านเราปะ
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ ได้ได้เอาไปไอ้หนุ่มขอบคุณมากที่ทำให้น้องพี่มีความสุขนะ
ห้าพันไปเลยห้าพัน
เอาไปเลยไอ้เอ็กซ์น้องพี่ให้น้องพี่เป เต้นเต้นเต้นให้น้องพี่ดูด้วยวะเต้นเต้นให้น้องพี่ดูด้วยวะ
ไม่ไหวแล้ว
เอ้ยเต้ยดูอุ้ยอุ้ยว้าว ใจเย็นแล้วมึงกูสั่งกันมึงใจเย็นใจเย็นเมื่อกี้เมื่อกี้โดนปะ
โอ้ยโดน
เอาไปอีกน้องพี่ชอบเปชอบก็เปเรามีเงินชอบเปชอบคือเป โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาขอบคุณมากครับมากครับ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ใจใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวน้องพี่จะแตกนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับไอ้เต้ยเป็นไรเต้ย
ไม่ไหวแล้วพี่เมย์นะ
เต้ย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 
แกรู้ว่าเราเต้ยไม่ได้เงินหมื่นนึงอะวันเนี้ย
เต้ยเต้ยบางคนออกไปอีกสักคนหนึ่งแล้วกันอุ้ยแต่คนเมื่อกี้ได้นะเมื่อกี้
ดีงามพระรามเจ็ด
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาอย่างนี้เลยเต้ยเขาแบบ
ดื้อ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 
นี่แหละกรุงเทพลูก
เอาไปเลยหมื่นหนึ่งไม่เอาแล้ว
เอ้ยใจใจใจเลย อันนี้ยังแค่เด็กๆนะมีกว่านี้อีก
ยังมีกว่านี้เหรอ
เดี๋ยวพี่พาไปอตกเต้นแล้วแบบเอาเงินแบบใส่เข้าไปข้างในเอา เอาไปคนออกไปกันพี่คนนี้เหมือนเลซี่เลยนะว่านซาง
เอ้
เฮ้ยเอาเอา
ย
เอ้ยสวัสดีพี่อนันต์เป็ดครับผม
คนนี้ดีมากเอ้ยต้นอะไร
เอาไปหน่อยละกัน
เอาไปเลยห้าพันไปเลยห้าพัน
ถ้ามึงใช้เงินฟุ่มเฟือยมากเลยนะ
เอา
เอาไปห้าพัน
ตามมาเดี๋ยวเอ้ย
เปไปก่อนเห็นไหมเปปุ๊บยิ้มแย้ม ไอ้ไอ้ล้อเลียนกูเหรอเฮ้ย
ผมเชื่อแล้วว่าเป็นตัวจริงพี่เป็ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับพอได้ไหมครับ
คอได้ไหมครับคอได้ครับผม
มาเลยมาเลยมาเลยสวัสดีสวัสดีครับชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่อ
เอ้ย เอ้ยทำไมไม่ได้ยินเสียง
อ๋อพี่พี่ลืมเปิดไมค์พี่ขอโทษ สวัสดีครับชื่ออะไรหนุ่มชื่ออะไรวัยรุ่น
ชื่อว่านครับผมชื่อว่าน
ชื่อว่านเอ้ยว่านครับพอดีพี่มีเรื่องรบกวนน้องว่านนิดนึงพอดีว่าแบบน้องพี่เนี่ยน้องพี่ชื่อเต้ยคือน้องพี่เพิ่งเข้ามากรุงเทพแล้วแบบน้องพี่เหงาอ่ะ
ผมรู้จักพี่เต้ย
จะได้ไง
เอ้ยรู้จักได้ไง
รู้จักได้ไง
ไม่ผม เอฟ ซี ช่องพี่ไงเคยเห็นในคลิป
อ๋อ
นี่เขารู้จักเต้ยด้วยก็รู้จักเต้ยด้วย
คือน้องพี่เหงาแบบอ่าทำให้แบบน้องพี่แบบอารมณ์ดีแบบจะลงใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีหรือเปล่า
ว่านว่านเรามีเพชรเหลือเยอะมากเลยนะ
ก็ วี เจ ห้องนี้นะผมครับก็
อีดอก
วี เจ ห้องนี้นะผมมีดีแค่เอวนอกนั้นเลวหมดเลยพี่เต้ยรับได้ไหม
พี่ชอบคนเลวพี่ชอบคนเลว
ขอดูรอยสักได้ไหมครับ
สักนามสกุลครับผมพี่เต้ยสนใจมาใช้นามสกุลผมไหมครับ
ใช้ได้ไหมอยากใช้มากเลย
เฮ้ยมึงแน่จังไอ้อีดอก
อุ้ยดีอ่ะ
เฮ้ยเลยแอบหน้าหน่อยบอกให้แอบหน้าหน่อยเต้นเป็นป่ะน้องพี่แบบชอบดูแบบผู้ชายเต้นอ่ะจัดให้หน่อยได้ไหม
ได้ผมเอาเอวเลยไหมพี่เป็ดเอาเอวเลยไหม
จัดไปจัดไปอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เต้ยเก็บอาการดิเต้ยเต้ยเก็บอาการ
ห้าพันห้าพัน ดีมากเลย
เต้ยชอบเหรอเฮ้ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
เต้ยเต้ย
ไปห้าพัน
เต้ยใจเย็นเฮ้ยเต้ยมึงกดไปหมื่นหนึ่ง
พี่ก็พี่โล
เต้ยกดไปหมื่นห้าไอ้เต้ยเฮ้ยเงินกู กูไปเปย์หญิง
มือลามเลย
หมื่นห้าแป๊บนึงออกก่อนเต้ยกดไปหมื่นห้าพี่จะเหลือไปเปย์หญิงน้องเจ้าสกายของพี่เนี่ยน้องเจ้าสมอ่ะเป็นไงบ้างแอปนี้
ดีงามมากเลย
เฮ้ยเต้ยแต่แต่นี้เต้ยเต้ยต้องปรับปรุงนะเต้ยต้องแบบ keep look หน่อยเต้ยเจอผู้ชายใช่ป่ะแล้วเต้ยเปย์เงินสมมตินี่นี่เงินนะสมมติเขามาดิ้งกับเราใช่ป่ะ
อ่า อ่าอ่า
ให้ไปปุ๊บแล้วก็นิ่งๆ keep look ในใจเราอาจจะเต้นตุบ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  keep look ต้องมีเชิงแล้วเขาก็จะมาแบบคอเคลียร์เราแบบเฮ้ย
โอ้ต้องมี เชิง ก็รวยอ่ะ
เงินเงินกูเต้ย โอเคผมทวนสำหรับวันนี้ก็เท่านี้พอดีกว่าเดี๋ยวมันจะบานปลาย ก็ถ้าเกิดพ่อแม่ดูคลิปเนี่ย
แม่ดู
แม่ครับผมขอโทษครับผมพาลูกแม่ใจแตกแล้วครับแม่
อันนี้คือการแสดง
หรอการแสดงหยิบโทรศัพท์พี่ไปเลยเหรอไม่ไม่ใช่การแสดงนะ
ชอบมากวีบีแม่งแบบงานดีอ่ะวีเจคือแบบไม่ไหวไหม
งานดีงานดีไหม ดีใช่ไหมแอป
แต่ชอบมากแล้วแบบ ฟังก์ชันใหม่เขา
พอกันได้ใช่ไหม
โอ้โห
<laughs> แล้วก็นะครับผมสำหรับใครนะครับที่แบบช่วงนี้เบื่อเบื่อเงาๆเลยไม่มีอะไรทำเหมือนน้องเต้ยอะไรเงี้ยก็ลองโหลดแอป วี บี มาเล่นได้นะครับไม่ต้องเปย์ก็ได้คือแบบที่ผมไปเล่นเนี่ยผมก็ไม่ได้เปย์ทุกวันนะคือบางวันผมมีเงินผมค่อยเปย์ครับวันไหนผมไม่มีเงินกูไม่เปย์ก็เข้าไปคุยกับ วี เจ เล่นอะไรเงี้ยเขาก็พูดคุยกับเราสนุกสนานนะครับก็ถ้าเกิดช่วงนี้ใครเบื่อเบื่อเงาๆก็สามารถโหลดแอป วี บี มาเล่นกันได้นะจ๊ะแต่เตือนนะครับเดี๋ยวจะแตกเหมือนเต้ยนะครับเดี๋ยวจะแตกเหมือนกูด้วยเมื่อกี้โดน <laughs> อ่ะก็ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้พอแล้วนะครับสุดท้ายนี้ไม่ว่าม้าจะโดนสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบายสรุปคนไหนชอบคนไหนสุดไม่กี่สั่ง
คนที่สามวานน่ะ
แม่ครับขอโทษผมพาลูกแม่ใจแตกแล้วขอโทษนะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย